ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดหน่อยครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเกม Level Zero Extraction ครับ เป็นเกมที่ให้อารมณ์แบบ Escape From Tarkov ครับ รูปของภายในตัวแมปแล้วก็ออก แต่บรรยากาศของตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะหลอนพอสมควรเลย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยถูกจริตกับเกมประเภทนี้เท่าไหร่ ยิ่งมี jump scare ด้วยเนี่ยเล่นทีนี่ปวดหัวตึ๊บๆ และไม่ใช่แค่บรรยากาศหลอนๆเท่านั้นนะครับ ภายในเกมเนี่ยยังมีพวกเอเลี่ยนที่เป็นอุปสรรคในการขนของของเราด้วย และเอเลี่ยนตามที่ผมเข้าใจก็คือมันจะมี สอง แบบ แบบแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเอเลี่ยนแบบบอทครับ แบบที่ สอง ก็จะเป็นเอเลี่ยนแบบผู้เล่น ซึ่ง สอง แบบอย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยเสริมให้ตัวเกมเนี่ยมันดูหลอนมากขึ้นครับ แต่ว่าจะเป็นในเฉพาะช่วงแรกๆที่ผมเล่นเกม Level Zero Extraction เท่านั้นนะครับ เอาล่ะเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมาเลย เราไปเจออะไรมาบ้างในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง และที่ทุกคนกำลังได้ดูต่อจากนี้ครับก็จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยครับ
And so, the nightmare began.
เฮ้ยภาพ
Now,
ภาพมันไม่ขี้เหร่นี่
เออ เร็วๆเถอะลีลาจัง
เข้าหน้าเมนูมาเนี่ยตัวเกมก็จะมีตัวเลือกให้เรา สอง ตัวเลือกครับ ก็จะเป็นเอเลี่ยนหรือว่าจะเป็นคน เราก็จะเริ่มเล่นกันที่คนก่อนเลยหนึ่งตี้เนี่ยบรรจุได้ สาม คน ทีนี้ก่อนลงไปเนี่ยเกมสไตล์นี้เนี่ยก็จะต้องเตรียมเกียร์ครับที่จะใช้ลงไป โดยผมก็ได้หยิบปืนกระสุนสำรองขวานไฟฉายไอ้ไฟฉายเนี่ยตามที่เข้าใจก็คือจะเอาไว้ล่าผีครับสุดท้ายเข็มเพิ่มเลือดก็ยังจัดเกียร์กันแบบงงๆอยู่ครับเพราะไม่รู้หน้างานเนี่ยมันเป็นยังไง แต่คิดว่าจัดประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับก็โดดเข้าเกมไป
แต่ไฟฉายเปอร์เซ็นต์มันเหมือนเราไม่ได้ใส่แบตเตอรี่อะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันมืด ยืนเล่นน้ำลายกันสักครู่ครับคุยกันโน่นนี่นั่น ปิดเปิดไฟลองปุ่มโน้นปุ่มนี้พอให้เข้าใจครับแล้วก็เริ่มเดินทางกันเลย
โหบ้านนอกจังเลยเขาใช้ไฟฉายใครถือไฟวะน่ะ ว่าทำไมน่ากลัวจังเลยไอ้
เออเออพี่แมนนำดิ อ๋อกดทีกดที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยมีเสียงปืนทางนู้น
อะไรเหี้ย
มันมีเสียงแปลกๆครับมันมีเสียงเหมือนเสียงคนวิ่งอ่ะกับเสียงยิงกันหรือเปล่า
ใช่
ก็เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้หันหลังไอ้สัตว์ตัวเหี้ย
เฮ้ย full auto ตัวไหนอะ
ไอ้มึงมึง กูจะรู้ว่ามึงไหม ไอ้ไอ้เหี้ยโอ้
ยิงเสร็จผมก็ลอง loot ดูครับมันก็ได้ของตามตัวเอเลี่ยนมาด้วยแฮะ อ๋อมี
โอ้นี่เปิดไฟมันเปิดไฟได้เปิดไฟได้
มี stamina เฮ้ย
เฮ้ยอุ๊ยเต็มเลยไอ้แม่งมาเต็มเลย
พี่แมน ไปดิไปดิ
มึงไปดิมึงเปิดไฟนะ
พี่แมน นำไป
มันเหี้ยอะไร โอ้โฮไอ้ไอ้
เชื่อมันน่ากลัวเหมือนกันนะนี่
ใครปิดไฟวะใครปิดไฟวะเปิดไฟดิไอ้เหี้ยปิดไฟทำไม
เดินไปเดินไป
อุ๊ย
เดินไปมันเตรียมปืนด้วยนะข้างหน้ามีคนโอ้แม็ก
<coughs> เดี๋ยวดิ แป๊บหนึ่งดิอันนี้อะไรวะเฮ้ยอ้าวใครปิดไฟวะ
อุ้ย โดนคนยิงโดนคนยิง
ไหนอะ
โอ้โห แล้วถูกยิงครับน่าจะเป็นปาร์ตี้อื่นแล้วก็เป็นปาร์ตี้คนครับผมโดนยิงเนี่ยไปหลายนัดเลยกว่าจะร่วงพี่แมนก็วิ่งมาดึงก่อนส่วนพี่มิ้วก็ยิงสู้ยื้อมันไว้ครับ
มิวยิงหน่อยยิงหน่อยลุกอยู่ลุกอยู่
พี่มิกค้ำไปก่อนค้ำไปก่อนค้ำไปก่อนนะ
มันล้มมันล้มมันล้มตายห่าแล้ว
ลุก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 
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยพี่
รอพี่มิวดูของพวกนี้เสร็จสักแป๊บครับ ก็เปิด map แล้วก็เดินหน้ากันต่อ บรรยากาศของเราในตอนนี้ก็คืออยู่ชั้นใต้ดินอะไรสักอย่างมืดมากๆ
ไหนเท้าอยู่ไหน
อ่า ทางออกเราอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยไอ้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 เหี้ยยิงมันยิงมันไอ้ยิงมัน
พี่แมนผมผมผมไม่ได้กดปืน
ยิงมันมึงยิงมันดิอุ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันเอาผมมันเอาผมมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตาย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 ไอ้เหี้ยเอ้ยกดทีเปิดไฟฉายกดทีเปิดไฟฉาย
โอเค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 
เออ
หลังจากยิงผีตัวเมื่อกี้ไปได้ไม่นานนะครับก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนคนสับสวิตช์อะไรสักอย่าง
เหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า
ตายตายตายเป็นคนยิงเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย
อุ้ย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 
ทำอะไรไอ้
ไม่ได้ทำอะไรใครมียาขอยาหน่อยเกือบมิดหลอดยาของผมเนี่ยน่าจะหมดแล้วครับก็เลยไปขอกับพี่แมนให้แกโยนมาให้เหมือนเหมือนเอเลี่ยนมันบอกว่ามัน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 ได้ยินเสียงเว้ย
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้า
พี่แมนโยนโยนเอ้า
กูโดนเอ้ยเหี้ยกูตาลายไอ้กูตาลาย
เฮ้ย ไอ้มีตัวตัวกรีด
อุ้ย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 ตะโกนอุ้ยอุ้ย
ตัวกรีด ตัวกรีดตัวกรีด เอาผมขึ้นไปเอาผมขึ้นไป ผมผมไปด้วย
แต่มิวทุบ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 แต่มิวทุบทุบทุบ
เอา
ใจหายแวบและเหตุการณ์วุ่นวายนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปครับซึ่งจู่ๆเนี่ยมันก็มีเสียงดังขึ้นสนั่นเลย อุ้ยยัด แล้วก็เข้าใจครับว่าไอ้นั่นน่ะมันเป็นเหมือนแบบเสียงดึงพลังงานอะไรสักอย่างครับครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเป็นการดับไฟในครั้งถัดมามันก็จะเป็นการดึงไฟกลับมานั่นเอง อุ้ย
กระสุนเยอะ
แล้วเราก็เดินทางกันต่อจนมาถึงห้องที่มีกล่องเต็มไปหมดเลย
กล่องมันรูทได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน กล่องมันรูทไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมเจ็บอ่ะ โอ้ไฟ
ไฟฟ้า
ไฟช็อต
ดูด
ดูดไง
ไฟช็อต
ไหลต่อมาครับก็เจอกับตู้เติมเลือดซึ่งมันก็จะเจาะผ่านชุดเราเข้าไปเลยอ๋อใช้เสร็จแล้วก็พอใช้เสร็จแล้วก็ถอย
อี เต็มร้อยแล้วกูอะ
Low energy เฮ้ยเอา
อุ้ย
อะไร
ไม่เห็นเหรอ ตอนนี้จุดออกของเราอ่ะอยู่ไกลจากจุดที่เราอยู่มากซึ่งจะต้องย้ายข้ามโซนกันเลยครับโดยมันก็จะมีทางเดินที่เป็นลักษณะท่อยาวๆผมอยู่ไอหลอดเนี่ยรู้สึกดีโคตรๆรู้สึกดีกว่าตอนที่อยู่ในอาคารอีกนำไปสินำไปไม่ต้องสงสัยนำไปพอพ้นไอหลอดเมื่อกี้มานะครับก็เจอกับรถถังขนาดเล็กลาดตระเวนครับซึ่งมันก็จะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคของเราเลยครับ
แต่มิวแต่ไม่รู้เก็บอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยปืนกลปืนกลไอ้
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ป้อมหรือเปล่าไอ้ป้อมหรือเปล่า
เออว่ะ
มันเป็นป้อมมันเป็นป้อม
เฮ้ยป้อมไอ้ มีระเบิดไหม
ระเบิดกับผีอะไรกูยังยิงปืนตะปูอยู่เลย
ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
เอาเป็นหุ่นยนต์ปืนถอยตะมิวถอยถอย
พี่แมนฆ่ามันพี่
ไอ้เหี้ยถอยมันฆ่าไม่ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันฆ่าไม่ได้
ผมโดนอะไรวะเฮ้ยคนข้างหลัง
พี่แมนหน้าโคตรเด็ก
มันฆ่าไม่ได้มันฆ่าไม่ได้
ฟังฟังคนข้างหลังคนข้างหลังไอ้เหี้ยกูแตกพอตายแล้วเนี่ยผมก็นึกว่าผมจะไปนั่งจัดเกียร์ครับเพื่อเตรียมตัวใน
กู
raid ต่อไปแต่มันก็จะมี choice ให้เราเลือกครับว่าเราจะเล่นเป็นโดรนไหมก็เลือกโดรนไปครับแล้วก็คอยช่วยเหลือทีม teammate เอาผมเป็นโดรนผมเป็นโดรนว่ะ
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ
ยิงคนมันยิงคนเดี๋ยวผมไปดูให้
ผม ผมผมตาย
โอเค
อุ้ย
กูหลบอยู่กูหลบอยู่
พอโดนระเบิดไปแล้วนะครับก็สามารถ respawn ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
สายนำทางพี่แมนหน่อย
หาออกหน่อยดิ
ได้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 
แป๊บนึงอันนี้ใครนี่
เอาล่ะ ส่งพี่แมนออกลิฟต์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จัดเกียร์ซึ่งใน raid ถัดมาเนี่ยเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับก็ปะทะปาร์ตี้เต็มอีกปาร์ตี้หนึ่งครับเออสีน้ำเงินเปิดได้
แค่ข้างหน้าคนหรือปะคนคนคนข้างหน้ายิง
ยิงเหรอ
ยิงยิงคนคน
ยิงยิงดิรออะไรเรา โดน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 
สองคน สองคน มันมีเพื่อน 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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ระวัง ระวัง
กระสุนหมดพี่มิวมันจะแตกแล้วกระสุนหมด
ไอ้เหี้ย มันโดนผี มันโดนผีแล้ว มันโดนผีแล้ว โอ้ นี่ไงมีมาอีกแล้วไม่รู้คนหนึ่ง
ไอ้เจ้าโดนต่อยตาย
มันต่อยมันต่อย
ไอ้เหี้ย ต่อยกู
จัดเกียร์ด้วยความรวดเร็วเลยแล้วก็ไปกันต่อ
สัตว์
แล้วเกิดในห้องเก็บของอะไรสักอย่างพร้อมกับรถป้อมปืนด้วยเ
ยิงกับระเบิด
ของก่อน
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
loot ของก่อน loot ของก่อน
ฟังนะเปิดประตูฟังนะข้างหน้า
อะไร
ว้า
มีมีรถถัง
<laughs> ประตูกระจกแตก
ฮะ ไอ้เหี้ยรถถังมา
ข้างหน้าแล้วจะไปส่องทำไมล่ะลูกพี่จากนั้นก็รอจังหวะที่มันผ่านไปแล้วเราก็เดินเข้าห้องวิจัยสมุนไพรครับอ้อมห้องสมุนไพรของเราเนี่ยเต็มไปด้วยเอเลี่ยนเลยครับเฮ้ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแล้วก็ป้อมปืนด้วยก็วุ่นวายกันอยู่ในนี้พร้อมกับฟาร์มของด้วยความยากลำบากครับแล้วรอบนี้เป็นไรไม่รู้นะเอเลี่ยนแม่งเยอะเกินเหมือนว่าใน
เฮ้ยปืนมา
raid นี้เหมือนมีตี้เราอยู่ตี้เดียวอะและยังรวมไปถึงเอเลี่ยนที่ตัวที่แพ้แสงด้วยนะอุ้ยมีตู้เซฟผมเจอตู้เซฟ
เหี้ย อ้าว
เฮ้ย
ใครปิดไฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรไม่รู้ตาบอดช่วยด้วย
ไหน ๆ ไอ้เหี้ย แกไปเหยียบไอ้เขียว ๆ แน่เลย
ไฟช็อต
เฮ้ย ๆ
โอ้ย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 
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
ข้างหลังข้างหลังมันกรีดข้างหลังมันกรีดไอ้เหี้ยกูล่วง
นี่ไง นี่ โอ้โฮ เรียบร้อย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ยกตี้อีกแล้วครับแต่ใน
ผมได้ของ
raid ครั้งถัดมาเนี่ยน่าสนใจเราได้ไปเจอกับห้องอะไรสักอย่างครับที่ท่าทางดูเหมือนจะเป็น high loot ของเกมนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะไปถึงสถานที่ที่ผมเพิ่งพูดไปในเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีผีมาดักรอตบเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไร
เออ เออตาบอดบอด
ฮะ ตะมิ้วโดนอะไร
เฮ้ยแวบแวบ หรือเปล่า
เอาไฟฉาย ไฟฉาย ไฟฉายไฟฉาย
ซองอยู่ซองอยู่
ช่วยด้วยผมโดนอ่า
ฮะอะไร
เอา แล้วไปล้มแล้ว
มันมาเข้ามามันเข้ามาตรงประตู
เอาแล้วพี่ไปเดิน พี่ไปเดินตามมา
ต ตะมิ้วอยู่ไหนอะ
อะไรไม่รู้
นี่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  มันเจ็บมันเจ็บพี่แมนมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตะมิ้วข กูรู้แล้ว
มันเจ็บมันเจ็บ ตามมันตามตามตามตายเฮีย
กูส่องมันอยู่เนี่ย ตาย ไอ้เหี้ย
นี่นี่มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
อีก โอเค ๆ ๆ
ตายพี่มิวนอนดิ้นไปแล้วครับเอาละ
ตาย
regroup ครับจากการถูกดักตบเมื่อกี้เราก็จะเดินทางออกไปฟาร์มกันครับดูก่อนแล้วกัน
โอ๊ยหุ่นยนต์
เอา
ผมมาแล้ว
ผมปิดแล้วแกจะเปิดทำไมเนี่ย
พร้อมยัง จะบ้าเหรอ กูไม่ได้ปิด
ต้องมิวชัวร์เนี่ย
อ้าว
โอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยพี่แมน
ไอ้
เอ้ยใจหายแวบ
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
พี่แมนห้องคอมนี่ไงห้องคอมนี่รู้ดิรู้ดิ
เออ เดี๋ยวกำลังเดินดูอยู่เนี่ย ตะมิ้วดูไว้ด้วยนะ ตะมิ้ว
เงียบไปแล้วกำลังแกล้งอยู่
หุ่นมาหน้าห้องมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว เอือมันเล็งผม
ไฟแม่งปิดไฟอีกแล้ว
โอ้ย พี่แมน เฉย ถึงประตูที่เราจะนำไปสู่ความรวยกันแล้วครับ ภายในนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับอุโมงค์เลย เดินตามทางเนี่ยมันก็จะมีกล่อง supply ที่ทั้งเปิดได้แล้วก็เปิดไม่ได้อยู่ด้วย และผมก็ยังรู้สึกว่าของเนี่ยมันดีกว่าปกติ รูดข้าวรูดของกันไปได้นิดหน่อยครับ แล้วก็รีบออกไปรับพี่มิ้วกันใหม่ จริงๆห้องนี้ของมันเยอะมาก เดี๋ยว raid หน้าเนี่ยว่ากันใหม่
หุ่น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 
เหี้ยพ่อไง เหี้ย
อย่าพงไหม
ไอ้สัตว์เอ๊ย ไอ้เหี้ย
เออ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 อ๋อของของ
ถูก
เดี๋ยว
เราอยู่นู่น
ทางเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ผม
เดินทางไปยังลิฟต์กันครับเพื่อออก แต่ลิฟต์ที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกนะครับ
เดี๋ยวนะ อ้าว ไฟก็เสือกดับพอดี
มันเป็นการย้ายชั้นครับ พอออกมาจากลิฟต์เนี่ยก็เดินไปยังจุดออกจริงๆสักที ซึ่งผมก็ดูจากแท็บเล็ตนี่แหละ มันก็จะขึ้นบนมือครับ แสดงจุดออกที่เป็นสีเขียว
ไอ้กับระเบิด แป๊บหนึ่ง
โอ้ บอกก่อนสิเว้ย หลักการในการออกเนี่ยก็จะเหมือนเกม Extraction ทั่วไปครับ ก็คือสีเขียวออกได้ตามปกติ สีส้มก็จะมีเงื่อนไข หรือว่าบางจุดเนี่ยก็ต้องใช้ของในการออก และแน่นอนว่าเราไม่มีอะไรที่มันต้องการอยู่แล้ว ก็ออกลิฟต์สีเขียวตามปกติครับ
นักวิทยาศาสตร์
เฮ้ยเชี่ย
อะไร อะไรเหี้ยอะไร
เสียงใครวิ่งมา
อุ้ย
อุ้ย
ฮะ อ๋อ ไอ้ตัว ไอ้ตัวนั้นไอ้ ไอ้ตัว ไอ้ตัวไฟ ไอ้ตัวไฟ ตัวไฟ
มันยิงคลื่นสัญญาณรบกวนมาหาคุณมิวด้วยคุณมิวดูไหม
มัน ใช่ๆ ๆ ๆเดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
พี่แมนปืนใหญ่
ไอ้เหี้ยเอ๊ย กูล้มก่อนไอ้ เอ๊ย เราโดนไอ้พวกเหี้ยนี่ยิง มันไอ้ตัวนั้น
ผมเป่าอยู่ผมเป่าอยู่กูพี่แมนล่วงไปแล้ว ยาก็ไม่มี เอเลี่ยนก็รอดักตบอยู่ ไม่รู้แหละ ตายก็ตายครับ เดี๋ยวเราใช้ไฟฉายเนี่ยออกล่ามันเลย
ดูโดรนดิ เป็นไงวะ
รถถังแม่งมาพอดีเลยเหี้ย
รถถังแม่งมา ไอ้เหี้ย กำลังจะอันนั้นมันเหรอ กำลังจะเผด็จศึก
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียว
นี่พี่เป็นโดรนให้อยู่ไอ้
พี่เป็นโดนให้อยู่ไหม
พี่แม่ระวังพลังงานหมดพี่
แม่ง No signal อะไร กูโดนยิง
โดนแทนที่จะดูให้กันเฮ้ย
เอาแล้ว
เออ มันตาย โดนยิงตาย โดรนอะ โดรนร่วงอยู่เนี่ย
นี่
ข้างหน้าข้างหน้ามี
ซ้ายซ้ายข้างหน้า
ข้างหน้าซ้ายมือ
ซ้ายมีนะมีตัวแพ้แสงอยู่นะข้างหน้า
อ่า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 
แสงน่าจะเป็นคน
โอ้ย ไอ้
มีไฟยัง?
เรียบร้อย ตายแล้วก็ช่างมันครับ ครั้งนี้เราตั้งใจจะเดินสำรวจพื้นที่เพื่อหาพื้นที่ใหม่ๆในการฟาร์มครับ เดินสำรวจทั้งข้างนอกตึกแล้วก็ในตึก ยิ่งเราเดินสำรวจไปทั่วๆ ก็มีโอกาสที่เราเจอกับผู้เล่นปาร์ตี้อื่นมากขึ้นด้วย
เพื่อนไปไหนแล้ว
ข้างหน้าคน ข้างหน้าคน
นี่ไง ไหน คนไหน?
โอ้
ขวามือ
โดนยิงโดนยิงโดนยิงหลบก่อนหลบก่อนหลบหน่อย
พี่แม่มันเยอะมันเยอะแล้วไปทำไมล่ะวะนะ สอนอยู่สอนอยู่
กระสุนหมดเปลี่ยนลูก
ผมคิวกำลังออกไป
ผมต้อง
มามาซ้อนแล้วซ้อนแล้ว
ไปไปมันเจ็บมันเจ็บพี่แมนไปเลย
เออรู้แล้วกูหาอยู่เนี่ย
เลือดผมไม่มีนะ
เออ อุ้ยเพียบเลยไอ้
พ่นอ่ะพี่
ใช่ใช่เจ็บบัดเจ็บหนักกระสุนพี่หมดแล้วนะ
อ่ะไปเลยไปเลยพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ้อนเดี๋ยวผมซ้อน
มัน
หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนี้ตอนนี้มันมี
มันตายมันตายมันตายปะ
ไม่รู้อะ
จังหวะไฟดับก็พอดิบพอดีเลย ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกันให้พร้อมครับ เติมกระทงกระสุนกันให้เรียบร้อย แบ่งยากันให้เสร็จสับ เดี๋ยวไฟมาเนี่ยเราจะออกสำรวจกันต่อ และถ้าเราต้องสู้กันอีกรอบก็ค่อยว่ากันหน้างานครับ
ระวังเลเซอร์นะระวัง เอ้ยไอยายาไม่ยาไม่เอาเหรอ
อยู่นี่ไงไปดูด้านนู้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะสักครู่
ไม่ เอเลี่ยนเอเลี่ยนเนี่ย
ไหน
แต่ก็ยังไม่ทันได้สำรวจต่อครับ พี่แมน เอ เอฟ เค โอ้โห วุ่นเลยทีนี้ ทั้งผีทั้งป้อมปืน ไหนจะคนอีกวุ่นวายไปหมด พี่พี่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้นั่งนั่งนั่ง control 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 นั่ง control control เฉยเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระสุนหมดช่วยหน่อย
โอ้ย
คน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 
กดผิดกดถูก
พวกมันยังรอเราอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ลิฟต์ตัวนี้ออกหรือเปล่า และพี่แมนก็ยังคงไม่กลับมา
ไอ้ไอ้ลงลงมาก่อน
ผมผมผมยิงคนตายผมยิงคนตายพี่พี่เจมส์ขอยาอีกอันหนึ่งพี่
โอเคโอเค เฮ้ยรถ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 ไอ้ผีมา
ไม่ไม่มันก่อนหน้ามันก่อนหน้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
รถรถรถมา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 ใช่
พี่พี่ขอยา
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยผีมา
ยิงอยู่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 
มันตายมันตายมันตายไอ้เหี้ย
อ๋อเอาเอาไฟฉายส่องก็ตายเลยโถ
ใช่ใช่ใช่ ทำไมไม่ตายวะ เสียดาย ไม่งั้นได้ดูดของพี่แมนต่อกันแล้วครับ
เฮ้ยมันพูดกับเราอะ ไอ้ไอ้ไอ้เชี่ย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 
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง อ้าว ดูข้าวดูของออกมาเก็บไว้กับตัวครับ และในที่สุดพี่แมนก็กลับมาสักที
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน โอเคไปไปไป เอ้ย
อันนี้คืออะไรวะ
อะไร
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอุ้ย อะไรอะไอ้มึงเอาอะไรมาเล่นวะ
ยูวียูวีแลมยูวี แต่จังหวะที่เรากำลังออกจากพื้นที่ตรงนี้มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วครับ
รถถังรถถังถังมาอีกแล้ว
control control นั่งไว้
มันมาแล้วรถถังหมอบไว้หมอบไว้
พี่แมนเกือบตายห่าเมื่อกี้พี่
มันยังไงอะ
อืมโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยผีสอง ผีคนน่ะ
เอาไฟฉายส่องมันใช่ไหม
เออพระเอกไฟใช่ใช่ใช่
เออ เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงใครวะ
ไม่รู้
คนเลยดิ
เฮ้ยมันหันมาทางเรา
เหี้ยโอ้โฮ
เหี้ยละไอ้
ไอ้เหี้ย
พี่เจนหนีไปพี่หนีไป
ไอ้ กู กูหนี
อ้าหนีไม่
ไอ้เหี้ย
หนี
ได้
กูหนีไปเสียก็แล้วเมื่อกี้ ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงวะเนี่ยอ่า
เหี้ยเอ๊ย ให้ผม
เปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการลงรอบนี้กันครับตกลงกันไว้ว่าเราจะพยายามไม่บู๊ครับยิงเท่าที่จำเป็นลองออกดูสักครั้งหนึ่งความรู้สึกที่แบบขนของออกมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้จะพยายามเล่นแบบช้าๆ safe safe ฟาร์มนิดๆหน่อยๆออกเลยพอถึงหน้าลิฟต์นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้นของเกมนี้เลยครับเราสังเกตได้ตลอดเวลาของตัวเลนเลยว่ามันจะมีจังหวะที่ไฟดับอยู่เป็นประจำ น่าส่งผลต่อลิฟต์ด้วยเมื่อไฟดับลิฟต์มันก็จะค้างไม่ทำงานและระหว่างนั้นก็จะเป็นโอกาสดีของผู้เล่นที่เป็นเอเลี่ยนครับเออเออใช่ใช่ใช่
โอ้ย
นั่นไง มัน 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 เปิดไฟ
อย่าไปดิอย่าไปใครวิ่งไปอ่ะ
พี่เอง
พี่แมนพี่แมนพี่แมน
เดี๋ยวก็ตายห่าอู้นอีกทีนี้
พี่จะฆ่ามันไง
ก็แทนที่จะได้ออก
มันยิงพิษมันยิงพิษมา
อย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้อมานี่มานี่
มันมา มันมา มันมา
มันยิงพิษอีกแล้ว
มันมาแบบล่องหน
ไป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 
มาแล้ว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 ไปไปไป
โอ้ยออกได้สักทีไอ้เหี้ยเอ๊ย
เฮียได้ออกแล้ว ไอ้เออน้ำตาจะไหลอย่างยากครั้งนี้เรารู้แล้วครับว่าถ้าเราจะฟาร์มให้มันแน่นๆจบๆไปเนี่ยเราคงจะต้องไปที่
<chuckles>
high loot กันครับซึ่งคราวก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรจริงจังมากนักเป็นแค่การเดินถักๆแล้วก็รีบออกไปรับพี่มิวครับแต่ครั้งนี้เราจะไปฟาร์มกันให้เหี้ยนเลยตั้งแต่ระหว่างทางจนไปถึงห้องใหญ่เลยน่าจะห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
เฮ้ยห้องอันนี้ห้องใหญ่อ่ะอันนี้ห้องใหญ่เลยอ่ะ
อ่าห้องนี้แหละนี่แหละ
ห้องใหญ่เลยอันเนี้ย
โอ
เหมือนมันมีจุดจุด้อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ
พอเราสำรวจพื้นที่นะครับเราก็จะเจอกับกล่อง supply ขนาดใหญ่ซึ่งถ้าเราต้องเปิดเจ้ากล่องพวกนี้มันก็จะใช้เวลานับถอยหลังครับและคาดว่าของมันก็น่าจะดีด้วย
ไอ้มันเตรียมการแล้ววะดิเมื่อกี้มันโยนของให้ผมแล้วพี่แมน
เหรอ
ผมหนักผมหนัก
คนรู้เจ้ากล่องตัวเนี้ยมันรู้ได้คนเดียวครับอดแย่งของพี่แมนเลยแกก็กวาดซะหมดกล่องเลยครับ
ปืนกล
อุ้ย มองไม่เห็นเลย
อยู่ได้คนเดียวไอ้ย่า
โอ้น่าเกลียด
เออ
ของแต่งปืน
โอ้
แย่งกันไม่ได้
เปิดไม่ได้เปิดด้วยไม่ได้เลย
โอ้โฮอาวุธ เพียบเลย โอ้โฮ
โอ้
อืม
กดได้แล้ว
มีไหม?
ไปเราก็เดินออกกันและระหว่างที่เรากำลังเดินออกนะครับมันก็เป็นช่วงที่ไฟดับพอดิบพอดี
คน ๆ
พี่แมนพี่แมนไปข้างหน้าแล้วใช่ไหม
คน ๆ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่โอ้โอ้ผมโดนยิงผมโดนยิง เดี๋ยว
กูตาย ไอ้เหี้ยเอ๊ย กระสุนกูหมด ไอ้เหี้ยไอซ์ ไอ้เหี้ย กูลืมดู
ไหลมาไหลมาไหลมาแล้วจะ
คานมาคานมาพี่คานมา
กำลังไหลกำลังไหล
แล้วไป
กำลังไหล
ทำไมถึงออกไปอย่างนั้นนะไม่เข้าใจ
ลืมแล้วเห็นล็อกเป้าแล้วไง
คานมาพี่
พอยิงกระสุนเหลือ สาม นัด ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ไม่สู้ครับของแน่นขนาดนี้โดยเฉพาะกับพี่แมนก็เปลี่ยนเส้นทางครับขึ้นไปด้านบนแทนแต่ก็ดูเหมือนจะเป็นการหนีเสือปะจระเข้ฮะ
พี่ พี่จะโยนระเบิดไง
ไปฮิวเหอะลูกพี่ไปฮิวก่อน
ไม่มียา ไม่มียา
อันนี้นี่นี่นี่
อา พร้อม ๆ ๆ ๆ
ไม่เราจะสู้กับมันทำไมอ่ะ
ไม่สู้เหรอ?
เออ
ไม่ใจเลยอะ
ไม่ใจอะไรตายห่างกี่ตาแล้ว
เรารวยเรารวยอยู่พี่เรารวยเดี๋ยวพี่พิมพ์เสนไปแลกกับเกลือพี่
เออ ถังนะด้านหน้า
เฮ้ย รถถัง
เอ้ยเฮ้ย
กลับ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 
ถอยถอยมาถอยมา
กลับกลับกลับ
ถอยมาถอยมา
กลับเข้ามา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 
กลับเข้ามาบ้าอะไรล่ะ
ตายเลย
โอ้โฮ
ไป
โอ้ โอ้โฮ
<laughs> ของเป็นของเราอ่ะพี่เจมส์
ไอ้บ้าเอ๊ย
แล้วทำไมเราวิ่ง
โอ้รอ รอรถถังไฟแล้วกัน
วิ่งอะไรไปขนาดนั้น
โอ้โฮ สองหมื่น กว่า กู ไอ้เหี้ยเอ๊ย ก็หลบไง
เดี๋ยวน้องน้องไปใช้ต่อเองพี่
ถ้างั้นก็ขอเลยละกัน แต่อีกแล้วครับ ก็ยังไม่ทันได้เดินหน้าต่อ รูทของพี่แมนเสร็จปุ๊บปั๊บ
มันมีมันมี มัน มันได้อยู่แล้วของ
พี่เจมส์
เฮ้ยชิบหาย
ไม่ต้อง
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ไป
ล่างว่ะพี่เจมส์ไป
เรา ไป เฮ้ยตัวยิง
reload reload ผม reload ผม reload
ยิงอยู่ยิงอยู่
อย่าไปรับลูกผมละกัน
หมดหมดสองคนสองคนสองคน อ่าตาย
กรรมของเวรเอาละจะต้องกลับไปที่ห้องรวยกันอีกรอบครับ
สิบเอ็ดนัด
คน
คนเหรอ? โดน หนึ่ง
จะเอาไหม
ผมยิงเข้า
เอาดิ เปลี่ยนลูกก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย
ข้างซ้ายอยู่ข้างซ้าย
มันโดนไปนัดหนึ่งเจ็บหนัก
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อยู่ตรงตู้ยา
เออ ๆ
ผมผมโดนอะไรยิงไม่รู้อะ ซ้ายมือซ้ายมือ
ผมเปิดนะ
มันปิดเปิบ เออ โอเค ๆ อ้าว ไอ้โดนไหน
พี่แมนพี่แมนอย่าไวอย่าไวรอพี่เจมส์ด้วย
อุ๊ย แม่งเต็มเลย มันบล็อก มันบล็อกประตู มันบล็อกประตู
โอเคถอยมาถอยมาพี่ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันถอยมาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปล่อยมันปล่อยปล่อยมัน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 
โดนโดน มันโดน โดน โดน พี่ พี่ใช้ยานะเมื่อกี้
รักษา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 พี่ ไอ้ถอยมา
ดิ รัว ไอ้ไอ้ถอยมา
可以跟他，你可以跟他交涉一番，交涉一下。
จีนป่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมันพี่ มีอีกไหม
มีอีกมีอีกมีอีก
ตาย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 
ตายหมด
มีอีกป่ะ
ตายตาย
ตายหมด ตายหมดตายหมด
พี่แมนถอยมาพี่พี่ตายหมดแล้วเหรอโอเคโอเค
เออ ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
รู้เลยพี่ พี่รู้เลย
ไอ้เหี้ย มันพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ ไอ้ที่ไอ้ที่ที่ไอ้ที่ที่เราตายกันนี่หว่าไอ้ตรงเนี้ยบันได
การลูกกล่อง supply นะครับก็เลยตกลงกันไว้ว่าแบ่งกันคนละรอบ และรอบนี้เป็นของพี่เจมส์พ่อพระประจำปาร์ตี้ครับแกก็แบ่งของมาให้เอาละได้มีโอกาส test ปืนยาวกับเขาบ้างแล้วครับ
ลองดูปืนอันนึง
เย็ดเข้มีลูกเปล่า?
ไอ้ไอ้เอาอันนี้ไอ้ไอ้เอาอันนี้ไอ้เอาอันนี้
ลูกไม่มี
อีกอันนี้อีก
ของ
อะ
กระบอกนึง
พี่มียังพี่ให้ผมอะ
มีแล้วมีแล้วเดี๋ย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 วผมโยนลูกกระสุนให้นะไม่รู้มันอันเดียวกันหรือเปล่า
แล้วเราก็วิ่งออกมาได้แบบของเต็มตัวเลยพร้อมปืน
ไฟต์ชนะคนด้วย
เหี้ยตื่นเต้นที่ไป
ได้ปืนมาสองกระบอก
โอ้โหได้สี่
โอ้
เออได้
หมื่น
หมื่นเก้า
สองหมื่นสาม
ได้หมื่นเก้า
เอาล่ะผมมีซองผมจำไม่ได้แล้วว่าผมไปฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนไหน
เอานะ รอบนี้หออีซองมาแล้ว
เออเอาไอ้เอาอีซองมาเหมือนกัน
เอาเป็นว่ามีก็แล้วกันรอบหน้าเนี่ยจะพกลงไปด้วยอยากรู้พลังทำลายล้างของมันว่าจะหนักหน่วงขนาดไหนครับแต่กระสุนที่ผมพกไปด้วยเนี่ยมันน้อยเสเหลือเกินครับและยังไม่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ด้วยในส่วนของกระสุนทีนี้ก็เลยกล่าวว่าจะพกปืนตะปูติดไว้เผื่อด้วยครับ
ขวามือ
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
มันยิงตรงนี้เลยนี่
พี่แมนยิง
ไม่พี่ไม่ได้ยิงแต่เมื่อกี้พี่ยิงอยู่
อะไรของเขาวะ พูดก็ไม่รู้เรื่องอีกอะเดินหน้ากันต่อครับ ก็เหมือนเดิมเลย
เอา เอ้า แต่เจมกูเอาอีกแล้ว มามามาตาเจมมาดึงเลือดก่อนแป๊บนึง ตาเจมมาเร็ว เอ้า
เอ้า
ใครเหยียบอีกอะ โอ้ ดึงเลือดไอ้ มันก็ตีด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 มึงอะแหละโอ้โหเออ
ใคร เอาเหรอ
ตายหาทั้งคู่
ระเบิดแม่งวางไว้ทั่วเลย ใครมันจะไปรู้วะว่าวางตรงไหน มืดไปหมด และเสียงเตือนยังน่ารักอีก ไม่ได้รู้สึกถึงความอันตรายใดๆทั้งสิ้น ก็เติมเลือดกันไปครับ แล้วก็เดินสำรวจจนมาเจอกับปาร์ตี้อื่นอีกแล้ว
เจอละเจอละ มีคนธรรมดาไอ้ ยิงมัน เอ้าเฮียนั่นไปไหนอะ อ๋อมันอยู่นี่ไอ้
เผามัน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 
กำลังเผากำลังเผาเรียบร้อยเรียบร้อย
ตาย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 
เฮ้ยคนคนหน้าเราหน้าเราคน
โอเคโอเค
คนคนหน้าเรา
โอ้โอ้โอ้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมต้องใกล้กว่านี้
เออเออ
เฮ้ยเย็ด
ดูเหมือนพวกมันจะวิ่งหนีเราไปครับ และตอนนี้ผมพกอีซองมากันสองคนเลย ยังไงอีซองผมก็ต้องได้กินเลือดครับ เราได้วิ่งตามไปเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่าพวกมันเลิกวิ่งหนีกันแล้ว แล้วพวกมันน่าจะแอบดักพวกเราครับ
ผมเองผมเองผมนำเอง
เออเออ
ล่วงหนึ่ง ล่วงสองไอ้สัส
เรียบร้อย
ผมนำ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 
สวยเจอลูกซอง
หมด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 
ไอ้เหี้ยลูกซองก็โดดเลยรูทไอ้
ไอ้เหี้ยคนคนละเม็ด
เออ
อีซองพ่อทุกสถาบันผมบอกเลย
เออ
ดึงเลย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 
รูทรูทรูทเร็วรูทรูทรูทเอ้ยมีมีปืนตะปู เฮ้ยเอ้ยเหี้ยปืนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผาเผามันเผามัน ไอ้เหี้ย
อ๋อเราเปิดไฟอยู่
เลทนี้บุญมีแต่กำบัง ระเบิดแม่งมีอยู่ทุกที่จริงๆ
เก็บรูทหรือยังอ่ะ ไอ้เหี้ย
คนละเม็ดไอ้สัส
เราไม่อยากเราไม่อยากนึกสภาพเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไอ้ไอ้ไอ้ถอยออกมาไอ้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 
เอาอะไรอะไรละพี่เจมส์พี่เจมส์
ติดติด ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยู่ตั้งห่างไอ้
โอ้ยเชี่ย
ชื่นใจเลย ตัดตัวหารออกไป หนึ่งตัว พี่แมนก็โดนระเบิดไปสามลูกเหนาะๆครับ ในใจผมเนี่ยคือขำไปแล้วนะ แต่ก็เกรงใจแก อุตส่าห์ขนของมาซะเยอะเลย ตายเพราะลูกทีมเหยียบระเบิดกัน
เชี่ย
สี่หมื่นหนึ่งอ่ะโอ้โห
โอ้โหท่าทายโคตรสวยเลยเหี้ย
เหี้ย
กรรมยังไม่หมดเท่านี้ครับ ด้วยความที่พี่แมนเป็นคนถือไฟฉาย ที่เหลือก็จะถืออีซองกันทั้งคู่เลยก็เรียบร้อยไป
ได้ได้
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์ไฟฉายไฟฉายพี่ไฟฉาย
โอ้ย
โอ้ เราถือเราเราต้องมีไฟฉายคนหนึ่งลืม
โอ
แม่งเอ้ย
้ยโทษโทษ
อีซอง
ในรอบนี้ครับก็จะไม่ได้เล่นเป็นคนแล้วชวนพี่แมนเนี่ยเล่นเป็นเอเลี่ยนที่แพ้แสงดูบ้าง แต่มันก็ไม่สนุกเลยเว้ยเอเลี่ยนมันแบบมันต้องใช้ trick เยอะมากๆครับกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวอาจจะเป็นเพราะว่าผมกับพี่แมนเนี่ยเล่นเอเลี่ยนด้วยกันครั้งแรกครับแต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็ไม่สนุกอยู่ดีเอเลี่ยนโคตรอ่อนแอเลย
เอ้า
ทางนี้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 
นั่นน่ะสิ
เอานะเอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมันมันมัน กด R กด R กด R ล่องหนไอ้ R ล่องหน
ยิงผีแล้วยิงผีแล้วตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
ตีมัน
โอเคโอเค โอ้ยแสงแสงอ้าวเหี้ยกูร่วงไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกลงไปข้างล่างเออ
ล่วงไม่ตายเหรอ <laughs>
และก่อนที่จะจากกันไปครับผมมีเนื้อวิดีโอตัวหนึ่งครับอยากให้ได้ดูกัน
ไอ้เหี้ยอะไรมัน เลี้ยวโค้งครับบิดบิดซ้ายโอ้โฮ
โอ้โห
บิดขวาโอ้
ไม่น่าให้พี่แมนตายเลยผมน่าจะเป็นคนตายแทน
โฮ <giggles>
<laughs>
ไอ้เหี้ยธรรมดากูก็เวียนหัวอยู่แล้ว
อ๋อมันมีทางเดิน
โอ้โฮดริฟต์เก่ง กูเริ่มดริฟต์เก่งแล้ว
มันเวลาเวลามันเวลามันบินเฉยๆอ่ะมันมันไม่มีเสียงได้ไหมพี่แมน
โอ้ อ้าว พังอีกแล้ว
<laughs> ไปบ้าน